โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐผลใหม่ อยู่คณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เป็นนิสิตอยู่ชั้นปีที่ 4 แล้วค่ะ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการเอาภาพมาแสดงเป็นอะไรเป็น abstract หรือเป็นอะไรลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
งานสองงานนะคะก็จะเป็นเชิง abstract ค่ะ โดยคอนเซปต์ของงานนี้นะคะ นั่นก็คืออยากจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคลื่นทะเลเนี่ย เป็นที่น่าสนใจมากๆค่ะของทุกคนนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะมีความรักความสุขหรือว่าเกิดความเศร้าทุกคนก็จะไปทะเล ดิฉันเนี่ยก็เลยอยากที่จะถ่ายทอดคลื่นทะเลเป็นสัญลักษณ์แทนอารมณ์ของมนุษย์ในช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งแต่ละระลอกคลื่นเนี่ยก็เปรียบกับช่วงเวลาชีวิตของมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขการเปลี่ยนแปลงหรือว่าความหวังต่างๆค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะจะเป็นชิ้นที่ทะเลแทนความหวังของมนุษย์ค่ะ นั่นก็จะมีฟองน้ำนะคะ ซึ่งแสงก็ส่งออกมาถึงฟองน้ำก็ทำให้เกิดการประกายต่างๆค่ะ แล้วก็ความหวังของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะอยู่คลื่นที่มันอยู่ใต้ตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะยังไม่เห็นแสง แต่มันก็จะมีแสงที่มันโผล่ขึ้นมาบ้างค่ะ ก็เปรียบเสมือนมนุษย์ทุกคนล้วนมีความหวัง แล้วแต่ว่าความหวังนั้นมันจะเกิดการประกายหรือไม่ก็ตาม แต่ทุกคนล้วนมีอยู่ในนั้นค่ะ
ดีการภาพเลย น้องเข้าใจความหมายของ abstract ไหมแล้วมันจะบอกว่าเป็น realistic เป็นสมจริงเลยก็ไม่ใช่มันก็ยังเป็น abstract
ใช่ค่ะ ก็เลยผสม
เวลาทำเนี่ยอาจารย์คอมเมนต์ว่าไงบ้าง
ช่วงแรกนะคะ อาจารย์จะคอมเมนต์ในเรื่องของลักษณะของตัวคลื่นค่ะ อาจารย์อยากให้มันมีความตอนแรกมันจะมีความแข็ง มันจะดูไม่ค่อยเป็นความหวัง และบวกกับโทนสีที่หนูใช้ในตอนแรกค่ะ โทนสีจะค่อนข้างมืด อาจารย์ก็เลยอยากจะให้ปรับในช่วงของโทนสีให้มันมีความ smooth มากขึ้น แล้วก็ใส่แสงเข้าไปให้มันมากขึ้น มันจะได้ดูเป็นการความหวังที่มันหวังจริงๆอะค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวนะเป็นเทคนิค อะไรสีน้ำมันหรือ
สีน้ำมันค่ะ
สีน้ำมันใช่ไหมครับมันเลยโทนสีลักษณะอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ abstract มันดูแปลกคือถ้ามันดูขึ้นล่างเป็น abstract แต่พอมันดูขึ้นบนมันเป็นสมจริงเลยนะ
abstract จะผสมใช่ค่ะ จะคล้ายๆผสมกันคล้ายๆเซอร์ abstract เซอร์หน่อย
หนู
ก็จะไม่ได้เหมือนจริงมาก
เลียนแบบใครเห็นงานแนวนี้ของศิลปินคนไหนมาก่อนไหม หรือคิดเองไม่เป็นไร
เป็นการคิดเองของหนูค่ะ เป็นการจริงๆหนูชอบเทอร์เนอร์
เชื่อไหมนะ
ค่ะเทอร์เนอร์เขาจะทำเกี่ยวกับทะเล แต่ว่าหนูก็จะใช้แสงของเขาเทอร์เนอร์จะเด่นในด้านของแสง หนูก็เลยใช้แสง แล้วก็ทะเลก็เป็นความชอบของหนูด้วยที่ชอบไปทะเลค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็น
ท่านนี้เป็น อ๋อไม่เป็นไรยังได้
ภาพนี้นะคะเป็นคลื่นทะเลแห่งความสุขค่ะ
ครับ
โดยดิฉันเนี่ยทำคลื่นให้มันดูมีการกระเพื่อมเล็กน้อยก็เปรียบกับการว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความสุขแต่มันก็ไม่ได้เป็นความสุขที่มันทุกช่วงเวลา มันไม่ได้สุขตลอดเวลาค่ะก็เหมือนกับคลื่นทะเลที่มันมีทั้งขึ้นมีทั้งลงบางวันสุขมากบางวันสุขน้อยก็แล้วแต่ค่ะแล้วก็จะมีการใช้โทนสีที่มันดูอบอุ่นดูใส่สีฟ้าไปให้มันดูรู้สึกว่ามันเป็นคลื่นที่มันมีความสบายมากขึ้นค่ะ เทคนิคที่ใช้ก็จะเป็นการสะบัดแล้วก็มีการใช้เกลียงด้วยค่ะให้มันเกิดการ
สะบัดไปเลย ใช้เกียงด้วยได้
เกิดเทคนิคเกิด layer ผลงานทั้งสองผลงานเนี้ยค่ะจะค่อนข้างที่จะใช้การทบหลายรอบ
ก็ใช้คู่สีด้วยส้มกับน้ำเงินด้วยในลักษณะนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ทบไปหลายรอบเช่นรอแห้งแล้วก็ทบไปอีกเพราะว่าสีน้ำมันมันค่อนข้างที่จะแห้งยากมากๆทำ
ได้ อ๋อทำหลายรอบแล้วนานไหมสองชิ้นนี้
นานอยู่ค่ะประมาณ 3-4 เดือนได้ค่ะ
3-4 เดือนรอแห้งแล้วก็เติมต่อ
รอแห้งแล้วก็เติมทบไปเรื่อยให้สีมันมีการอัดของเม็ดสีของ
เคาะมันด้วย
คลื่น เล่าอยากให้คนที่ชมงานหนูเนี่ยรู้สึก ใช้ประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็เข้าถึงอารมณ์ของตัวเองค่ะ
ทำไมหนูเลือกตรงกลางน้ำไอ้เนี่ยมันต้องเป็นอยู่ในเรือแล้วมองไป
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมเลือกอย่างนี้
รู้สึกว่ามันจะเข้าถึงอารมณ์มากกว่า หนูอะเลือกให้มันใกล้กับพระอาทิตย์เห็นไหมคะ มันจะได้รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันคือทะเลที่เห็นคลื่นชัด
มันให้ความรู้สึกว่ามัน
ๆมันให้ความรู้สึกมันลึกมันมีอะไรที่มันลึกลงไปมากกว่านั้นมากกว่าแบบฉายไกลๆอะค่ะ
ลึกมาก ปกติทำงานแนวนี้หมดเลยทำ abstract
ปกติก็ทำงานแนวนี้หมดเลยค่ะ
ทำ abstract แนวไหนก่อนหน้านี้ทำอะไร
ก่อนหน้านี้ก็ทำเกี่ยวกับทะเลเนี่ยแหละค่ะก็จะมีทะเลจะมีเรือด้วยค่ะ
เขางานที่ใหญ่หมดเลยไหมหรือว่าเขาบังคับว่าจะจบต้องไซส์นี้
จริงๆเขาไม่ได้บังคับค่ะแต่ว่าด้วยความที่อยากที่จะแบบอยากทำให้มัน
อ๋อ
เวลาชิ้นใหญ่อะมันก็จะมองในมีพลังมากกว่าชิ้นเล็ก
มีพลังมากกว่า งานหนูสวยนะครับแล้วก็เป็น abstract ที่เล่าเรื่องได้ชัดเจนดี
ๆค่ะ
พูดถึงงานนิทรรศการครั้งนี้นิดหนึ่งแล้วก็เชิญชวนคนมาชม
ก็งานนิทรรศการครั้งนี้ค่ะนะคะเป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 ซึ่งตั้งใจที่จะจัดกันมากแล้วก็ตั้งใจที่จะทำกันมากก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาดูงานของพวกเรานะคะจัดถึงวันที่ 20 ถึง 25 พฤษภาคม
ที่
ค่ะที่ BACC ค่ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับขอให้ประสบความสำเร็จนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ